YouTube
เอา
ทุกคนรักทุกคนอยากมาอยู่แต่อย่างว่าภารกิจก็โน่นนี่นี่นั่นเขาก็พูดแบบนี้เนาะเราก็ไม่รู้
อืม
อืม
เนาะ
อ๋อ
เออ
เอาฟังปฏิบัติเล่า
คือปุ๊บเมื่อวานเนี่ย
ว่าเจอลุงพันธุ์เนาะ
เมื่อวานนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าตั้งแต่เมื่อวาน
เออ ครับ
ถึงนครพนมแล้วแหละ
ครับ
เราก็เลยบอกป้ามืด ป้าที่บ้านนะมีลางสังหรณ์เหมือนจะเจอลุงพันธุ์อย่างนี้เหมือนลุงพันธุ์จะไปหาพวกเรานะ
คือมีลางสังหรณ์ขึ้นมาเฉย
ใช่อยู่ๆก็พูดอยู่ในรถก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้น
ๆอืมครับ
อืม
เออนั่นแหละ พอไปถึงปุ๊บ
เอามาบ้า
พอไปถึงนนปุ๊บก็ลงรถไปธรรมดาเนี่ยก็คุย
ครับ
ป้าเนี่ยไปได้บัตรคิว
โทรศัพท์
076บัตรคิวที่จะเยี่ยมเข้าลุงนะ
ตัวเลขสวย
ใช่076เขายังจำได้เลย
บ้านเลขที่ 0267
เออแล้วก็ป้าก็ให้ดูปุ๊บ
อืม
สงสัยป้าบอกว่าเราจะเป็นคิวที่3จริงๆคิวที่3จริงๆไปถึงปุ๊บเขาก็เรียกคิวแรกประมาณ10คนเข้าไปแล้วพอนั่งอีก15นาทีคิวนั้นนะออกแล้วก็คิวที่2เข้าคิวที่3เป็นคิวป้าก็นั่งรออยู่นะก็ประมาณ30นาทีนะ2คิวใช่ไหม
อืม อืม อืม
อืม
คิวละ15นาทีใช่ไหมก็นั่ง อยู่กับป้า2คนนี่แหละนั่งรอพลาเขาเรียกคิวที่3ปุ๊บ ป้าเข้าไปปุ๊บ มันจะมีประตูอีกชั้นหนึ่งเห็นไหม
เออ
เออป้าเข้าไปถึงประตูนั้นปุ๊บลุงพันธุ์มามองค่อยแบบนี้เอ้าเจ้ามาได้ไงมาไป
อืม
ป้าเพิ่งเข้าไปเยี่ยมลุงเมื่อกี้นี่เองว่างี้เนาะเออถ้าเกิดยังไงก็ป้าก็จะบอกลุงว่าเออวันนี้ใครมาเยี่ยมบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืม
เออ ก็นอกนั้นก็ค่อยก็นั่งคุยกับลุงพันธุ์ลุงพันธุ์ก็โอ้โหอ้วนแบบค้างแบบ แกตัดผมบ๊อบๆเลยนะแกไม่ได้หัวละล้านดิ
แล้วผมงอกเหมือนเดิมไหม
ไม่มีแกแบบตัดผมแบบคล้ายๆแบบผมยาวๆอ่ะเออนั่นแหละ
อ่า อ่า
เพราะว่าเขาต้องแต่งเสื้อผ้าให้ดูดีเข้าสังคมเขามีการอบรมเข้าบริษัท
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
แล้วก็คุยกันบอก ฝากความคิดถึงคนน้องคนนี้คนนี้คนนั้นทุกคนนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องโทรศัพท์ใช่ไหม
อืม ครับ
อืม
เออเราคุยกันเรื่องโทรศัพท์เขาก็เลยมาถามค่อยบอกว่า
ก็ได้ เอาลูกกุญแจออฟฟิศให้นะ
เจ้าใช้โทรศัพท์รุ่นไหน
อยู่ในไข่เข้าไปไข่เข้าไป
อืม
ค่อยก็บอกเขาก็เลยชี้ว่ารุ่นนี้
ไข่เข้าไปมันได้เป็นโพงยังด่านั่นแหละ
อืม
บอเออเขาบอกว่า
โพงหลายๆไป
ค่อยอ่ะเป็นคนนอกอะค่อยดูหมดเลย แบบว่าแต่
ดูให้ทุกช่อง
ความชัดคมแจ๋วอะไรเนี่ย
เป็นโพง โอ้ไม่แม่นจะพูด
เจ้าสุดยอดเลยเพราะว่าเขาดูในจอใหญ่นะเสือ
อืม
เออเขาดูจอใหญ่
ไม่เห็นเหรอ
แล้วเขาก็มาถามลุงพันธุ์ว่าป้าไทยบ้านใช้โทรศัพท์รุ่นไหน
ไม่เห็น
อืม
ลุงพันธุ์ก็เลยมาขอดู
อืม
ค่อยก็ให้ดูเขาก็ถามราคาค่อยก็บอกเขาก็บอกป้าด บอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าดูทุกช่องเลยนะดูความแบบ
อ่า
ว่าช่องอะไรเนี่ยแบบชัดคมอะไรแบบเนี้ยเออ
เพราะเขามีเวลา
นั่นแหละถึงยอดดูของปัจจุบันถึงดูนานไง
พอเขามีเวลา แล้วก็
FC ดูนาน 7 นาที8 นาทีนะ
ใช่ใช่ใช่ ถึงมีคนดูน้อยจริงแต่ดูนานนะ
อืม
เออ
เออดูนาน
อืม
ดูนานจริง
ภาพสวย
ที่ปัจจุบันซื้อใหม่ล่าสุดนี่บอก
ๆภาพ ใช่ ลุงพันธุ์แกก็เลยมาขอดูก็เลย
ภาพมันสวย
อ๋อ
เรื่องทั้งเรื่องมาก็แกจะมาดูขอโทรศัพท์ดูโทรศัพท์ค่อยด้วย
มาขอดูโทรศัพท์
เพราะว่าแกก็ทำงานอยู่ใกล้ๆตรงนั้น
อื
อืม
เขาบอกโทรศัพท์ค่อยรุ่นไหน
ม สาขาของเขาอยู่ใกล้ๆนั้นเลยอ๋อ
นั่นแหละ เนี่ยก็เลยกลายเป็น
อ่า
ทั้งหมดทั้งมวลแบบนี้
พอเห็นพวกเราลงคลิปว่าป้าแตนเดินทางปุ๊บ
อืม
อืม
เขาก็เลยไปรอ
อืม
แต่ไปไม่ทันป้าแตน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
อืม คลาดกันกี่นาที
แป๊บเดียว มันเห็นไอ้ห้องไหมไอ้ห้องที่เราไปครั้งแรกที่เราไปยื่นบัตรนะพี่แอน
อ่าอ่า
เออเออ
ห้องนั้นแหละ
อ่า
ปั๊บเข้าไปลุงพันธุ์ก็มาอ้าวมาได้ไงเนี่ยอย่างงี้เลย
เออ
อืม
อุตส่าห์ว่าจะไปดักรอป้าเด็ก
เรียกว่าเพียงเสี้ยววินาที
ใช่
อืม
อืม
เออแล้วก็นั่งคุยกับแก ประมาณ15 นาทีแหละป้าก็ออกมา
อืม
ตอนนี้แกก็อยู่
อยู่นั่นแหละนครพนมแหละ
นครพนม
ก็งานของเขาเป็นสาขามีสาขาแต่ละจังหวัดไง
อยู่
แสดงว่าเขาดูแล
อืม
ศูนย์เป็นศูนย์
อยู่ที่นั่น
อืม
center นะ
เออ
แล้วก็ ค่อยฝากเงินไปเยี่ยมลุงดีเด้อวันนี้แต่
อืม
อืม
มันไม่ทันแล้ว
แต่ไม่ทันแล้ว
ป้าบอกเออว่าจะไหนเรา
อืม
ถาม
คราวหน้า
เรื่องธุรกิจแก
รอบหน้า
อืม
รุ่ง
แล้วพอออกมาปุ๊บ
น่าจะรุ่งนะ
รีบไปซื้อท่อเลย
คงจะรุ่งอะไรแกมีเงินมีทองฝากให้ลุงใช้เนาะ
อืม อืมแล้วก็อ้วนด้วยหน้าตาดีนะ
เออ
อื
กินดีอยู่ดี
อ่ะสำหรับคลิปนี้
ม
ปะ
ก็ประมาณนี้นะคะก็ ปัจจุบันก็เล่า
ฟังเล่า
เล่าสู่เรื่องเพื่อนๆเก่าๆ
วินาทีเจอป้า
เล่าถึงลุง
ลุง
ครับ
พันธุ์
พันธุ์
ผม
นะคะไม่ได้เจอกันนานเนาะรอ
นะคะสวัสดีค่ะ
จำปา นี่ ประทับดง จำปา นี้ โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกขึ้น6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิยอนี่6 5นั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยท นชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเอาป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลือกเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
นี่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอให้ครอบครัวคุณอุทัยนะคะ อยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังค่ะสาธุสาธุ
สาธ
ุ
ปากน้อยๆพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
น้อยๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
สี่ทิศสามทาง เดินทางไปไหนแก่ไหนปลอดภัยไร้กังวล
เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่า
มันไม่เสือ
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
จนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้
ขอให้เฮงๆ
เฮงเฮงเฮงตลอดปีตลอดไปด้วยเถิดสาธุสาธุ
ตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด